มาแล้วครับ น้องใหม่ครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดู เอาลงเลยฮะ
เอาลงใส่ครับ
เอาลงใส่ เอาลงนี่ก็ได้หันดากเขานี่ได้ หันดากเขาเลย ปลาถาดจากเม็ดนี่8 เม็ดบัว
แม่นครับ
มาโพดโพด โพดโพดโมกแตง6 ล้อถาดยาว8 เมตร โอ้ย ว่าเจ้ากระถอยดากเขาเลยเนาะ เจ้าจะเอาลงนี่เลยดิ อ๋อ <laughs> โพดโพครับรถ เนี่ยได้จ้างรถสไลด์ครับ เจ้าคือบอลงไปอีก บอเจ้าไปพุ่นเอาลงพุ่นพุ่นก็ได้ถ้าเจ้าสิหันหน้ามาน่ะ
ออกในครับ
แม่นเข้าไปพุ่นว่างรถเหลืองๆบน เจ้าถอยดากเข้าก็ได้ตัวเจ้าสิออกบ่ได้เด้ ถอยดากเข้าก็ได้ตัว นะดูช่วงล่าง <laughs> เนี่ย คือเครื่องตัวนี้นะครับเป็น บล็อกของ toyota นะครับผมไปหาความรู้มาแล้ว JO 6C เฮ้ย JO 5C นะครับ เป็น5เกียร์นะครับ โอ้ยลงน้ำหนาวเลยมั้ยเนี่ย ฮะ ลงน้ำหนาวมันวะ
แม่นครับ
โอ้ยขิวเดี๋ยวนี้ยังขิวอยู่เลย <laughs> ขิวเบรก ปาดเถอะ อะไร ลงน้ำหนาว เบรกยังกิ่วอยู่เลยอ่ะ <laughs> 100 กว่าโลเกิน200 กว่าโลอ่ะยังกิ่วอยู่อ่ะเบรกอ่ะ โอ้ยมันซามูไร ซามูไรสไลด์ออน คือปกติรถคันนี้น่ะ มันหันหน้า เข้าไปในป่านะครับ เขาก็เลยสไลด์เอาหน้า ออกข้างนอกเลย อยากจัดสักคันแต่ถ้าสไลด์6 เมตร 50หรือสไลด์7 เมตรเนี่ย มันจะ ต้องเอาหน้าเข้านะครับแต่อันนี้ถาดมันยาวนะครับก็เลยเอา ดากเข้า ก็เลยพอดี ตรงไปตรงไป ห่างห่างห่าง ไปไปขวาไป เสียววะลง โยกวะ โอ้รถบัสเนี่ยมันโยกเด้ตู้มันโยกเด้
ผมไป
ฮะ
จีบเลย ไปจอดที่เขา
จอดจะเถื่อ
จอดอยู่เพียงเดียว
ป้าเจ้าคือกล้าลงวะปกติมันบ่ค่อยมีคนเลยลากไปไหนเด้ ถ้าเอาตู้รถบัสยังไง เอาลงนี่ก็ได้ครับ พอแล้วมันจะคม โอ้ยเจ้ารถสไลด์อย่างนั้นแล้วผมลากรถขึ้นลากรถบัสเนี่ยใหญ่กว่านี้อีก ลากขึ้นน้ำหนาว เกือบตาย คือกันล่ะ ลาบเป็นตอนแมว บ่แม่นยกเด้ลากเด้เอาเล็กลากนี่ต่อกัน ลากรถมาจากเพชรบูรณ์เอ้ยมาจากพิจิตร รถบัส ขึ้นฮอตเขาคอ ลงเขาน้ำหนาว ลาบปันตอนแมว นะช่วงล่างจะเป็นของโอ้ยางอะไหล่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮะตัวนี้เป็นช่วงล่างของKL นะเป็นรถบรรทุกนะ เนี่ย มีเครื่องแอร์ด้วยนะครับ คัสซีสวย ตัวนี้ คือบล็อกตัวนี้มันเป็นบล็อกของJO นะครับ ได้เป็นบล็อกของไอ้ toyota นะครับ JO ทีนี้เขาก็เลย พวงมาลัย power ทีนี้นะมันก็เลยเป็นลมดูดนะครับ ไม่ใช่ลมดันนะครับตัวนี้ นะเป็นเกียร์5เกียร์ครับ แต่ผมตอนไปซื้อในมุดน้ำซื้อเลยล่ะนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ยังไง แต่เขาว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะ แจ๋วเลยครับ เอาโอ้โห ใครอยู่ตัวนี้มีที่ค้ำด้วยครับ น้ำหนักน่าจะเกินนะเนี่ย โอ้มีที่ค้ำด้วยครับแจ๋วเลย ได้สั่งปะ เจ้าได้ขึ้นตาสั่งปะ เกินปะ เท่าไหร่12 กว่าเฮ้ย จริงเหรอ รถเจ้าจักตัน รถเจ้าจักตัน
ลอยๆนี่แหละ
แสดงว่านี่ก็6ตัน โอ้ โอ้ หน้าลอย หน้าลอย ถ้าไม่มีค้ำนี่ลอยแน่นอนล่ะผมว่านี่ โอ้โห สายแบกครับ ถ้ารุนแรงก็ผ่าน น่าจะโก่งได้ ต้องลงเบาๆ เอาลงสุดบ่เนี่ย ฮะปะ เอาลงสุดบ่ได้เห็นบ่
ฮะ
เอาลงสุดบ่ได้เห็นบ่
ลงได้แต่ว่ามันต้องได้ลากลงว่ะ
บ่
แม่น
<laughs>
อันนี้บ่ได้ลากเลยค่อยๆปล่อย
เออปล่อยเลยได้โยนบ่ ธาตุบ่โกงบ่ยังมันบ่
บ่
เจ้า น้ำหนัก6 ตันครับ ตัวนี้210นะเนี่ย รุ่นเดียวกันตัวเนี้ย นะฮะ
รุ่นเดียวก็คือโง่อยู่
ตัวเดียวกัน
มันไปเฮ็ดบ่ได้บ่ เอา แบบว่าเอาคอกใส่เลยพร้อมไหมเด้อ บ่ได้บ่ แบบว่าใส่คอกพร้อมเลยจังซี่เลย เขาบ่ต้องเฮ็ดเปื่อย เยี่ยมคอกขึ้นมาพร้อมนะ พริกกระบะจริงๆเลยเนี่ย
โอ้
มันไปแก้เหล็กก็ย่ำแก้เหล็กก็ นั่นตัว
นี่ได้หาเล็กมาเสียบนี่ก็ได้ตัว
มันมีหูอยู่
มี
ว่ามันก็สิได้นั่นคือโตแล้วมันสิบ่ แล้วกระบะนั่นได้บ่
ป๊อรถจอดนะ ยางสวยๆเลย825ตัวนี้มีทะเบียนนะครับ มีทะเบียน นะฮะ เนี่ยดู อย่าง <laughs> รถแอร์ครับ เดี๋ยวมาดู เครื่อง JO ครับเดี๋ยวเราคลิปนี้น่าจะนานเดี๋ยวผมไม่ ถ่ายดีกว่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวว่างๆฮะ เดี๋ยวซื้อมาเลยเดี๋ยว โอ้สไลด์ โอ้ยเดี๋ยว เอาคอยกดนะคอยกดนะคอยกดนะกดนะ
บ่
กดนะเดี๋ยวนี้ป่ะ
เพิ่นบ่ให้ แก้ก็คือว่ามัน พอมีกล้องหน้ารถหลังรถ
เรียบร้อย ฮะ ถาดกองพื้นเนาะ แมน ถาดสไลด์กองพื้น เดี๋ยว เอ้ยอย่าไปเหยียบฝามันได้ฝามันจะแตกเลยนะ มีงูอยู่ด้วยนี่ คนไล่ออกไปแล้ว โอ้ยมือซอก คันนี้ค่อย แล่น ค่อยขี่รถออกมาเลยได้คันนี้
ขี่รถออกมาเฮ็ดหยัง
บ่ซื้อแล้ว คนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่น้ำหลังเลย
ที่แรกเขาห้องเท่าไหร่
บ่ได้ห้องดอกมันตกลงเรื่องอันนั้นบ่ได้กัน
ทะเบียน
เรื่องจ่ายเงิน ซ่อมหน้าเกิดมี เนี่ยเครื่อง JO5
นี่บอกเขา
ไปครับผมเดี๋ยวมาลอง
เจ๊เจียวก็เฮากับไข่ไปกับส่งรางทีนึงนี่บ่แม่นบ่
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมารอดูครับว่าเรา จะผูก นะว่ามันจะติดไหมนะครับคันนี้ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผม เหลืออีกคันนึงนะครับเจ้าของเดียวกันเดี๋ยวผมไปลากเอาคันนั้นนะครับเดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะไปซื้อรถที่ เกษตรอะไรนะเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปเอารถที่ เกษตรนะครับ ไม่ใช่เกษตรอะไรเพชรบูรณ์นะครับคันนั้นยังไม่ได้ซื้อไว้นะครับแต่ ตกลงกันเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับเดี๋ยวทำสอง งานครับในวันเดียวกันไปครับผมวันนี้นะฮะ ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ